เมื่อเรามาถึงโรงงานมักกะสันแล้วนะครับ จะมีพี่ๆทีมงานมาอธิบายความเป็นมาและข้อควรปฏิบัตินะครับ หลังจากนี้เราก็ไปชมอุปกรณ์ภายในโรงงานมักกะสันเลยครับ หลังจากที่เราฟังบรรยายกันเสร็จแล้ว จะมีพี่ๆทีมงานพาเราไปดูชิ้นส่วนอุปกรณ์ ว่ามีการบำรุงรักษาอย่างไรบ้าง อย่างในคลิปนะครับ พี่ๆเขาก็กำลังซ่อมบำรุงรักษามอเตอร์กันอยู่เลยครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาชมโรงงานล้อกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในโรงงานล้อแล้วครับ ก็จะมีพี่ๆมาอธิบายนะครับ ว่าอุปกรณ์นี้มีหน้าที่ทำอย่างไรบ้างครับ ต่อมาช่วงบ่ายเราก็ไปดูสายสีส้มกันต่อเลยนะครับ นี่เราก็อยู่ที่
ศูนย์การเรียนรู้ด้านรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนนะครับ
เราก็มาดูงานช่วงบ่ายกันแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับทุกคน เมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีพี่ๆนะครับ มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับสายสีส้มนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจำลองขับรถไฟนะครับ ในการส่งผู้โดยสารแต่ละสถานีครับ อันนี้ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ ก็คือแบบจำลองการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ
Heavy Rail ที่สามารถขนส่งผู้โดยสารปริมาณมาก ๆ จากฟากหนึ่งของเมืองไปสู่อีกฟาก
อันนี้ก็คือตัวอย่างจำลองสถานการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ต่อมาเรามาชมสถานีรถไฟใต้ดินของสายสีส้มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ดูงานเสร็จแล้วนะครับ
กลับบ้านกันครับ Let's go.